ทุกคนครับ ทุกคนครับ ลมเย็นมาก เอ้ย จะพัดเราปิวอยู่เลยเนี่ย ไอ้ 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 ตาย ตาย โอ้ พายุ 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 ปิดประตู ปิดประตู ตาย ตาย ซวย พายุเข้าแล้ว พายุ โอ้ ตายแล้ว พายุ พายุ โอ้ ไป พายุ โอ้ย มืด มืดมาก มืดมาก ตัวสั่นชักกระเดว โอ้ ยังเพชรปิดไม่เป็น ว้า ตาย ซวยแล้ว พายุ พายุ ไม่ ไม่ บ้านเราจะพังแล้ว บ้านเราพังแล้ว บ้านเราพังแล้ว ช่วยด้วย ตัวสั่นชักกระเดว จักแร้เปียก อัดคลิปปุ๊บพายุมาปั๊บเลย โอ้ย อยู่ดีๆ อัดคลิป อัดคลิปไปมา พายุเข้าเฉย โอ้ย พายุเข้าตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยด้วย บอกเลยว่าอันตรายนะครับผม มันแบบ โอ้ย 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 ไม่ เพราะว่านะ ทีเดียวมันทำกำแพงเราเละเลย กำแพงแตก มันเสียวอะ พายุเข้าเฉยเลย โอ้ย ตายแล้ว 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 โอ้ย มืดตึ๊บเลย ตายแล้ว โอเค เปิดแสงก่อน โอ้ย
ไปทำไม